ตัวอย่างนิทานเรื่องหนึ่งจากหนังสือเรื่อง เลือก ความสำเร็จคือการเลือก ในเรื่องของมาตรฐานชีวิต มีเจ้าของร้านมินิมาร์ทคนหนึ่ง เขารู้สึกประหลาดใจที่เห็นสุนัขพันธุ์หลังอานตัวหนึ่งมาที่ร้านโดยปากคาบแบงค์หนึ่งร้อยบาท มีกระดาษเขียนข้อความว่า ขอซื้อไส้กรอกหกชิ้นครับ เขารู้สึกประทับใจความแสนรู้ของมัน ดังนั้นหลังจากเก็บเงินหนึ่งร้อยบาทและเอาไส้กรอกใส่ถุงแขวนที่ปากให้มันคาบไปแล้ว เขาจึงตัดสินใจปิดร้านสะกดรอยตามมันไป สุนัขตัวนั้นเดินไปตามถนนจนถึงทางม้าลาย มันก็วางถุงที่คาบไว้ลง แล้วยืนด้วยขาหลังและยกขาหน้ากดปุ่มไฟสำหรับคนข้ามถนน มันหันกลับไปคาบถุงต่อ รอจนไฟข้ามถนนเป็นสีเขียว มันจึงข้ามไปยังป้ายรถเมล์อีกฝั่งหนึ่ง สักพักมีรถเมล์คันหนึ่งมา มันเดินไปดูหมายเลขรถแล้วก็กลับมานั่งรอต่อ อีกสักเดี๋ยวก็มีรถเมล์มาอีกคัน มันเดินไปดูหมายเลขรถอีก เมื่อเห็นว่าเป็นสายที่มันรออยู่ มันจึงกระโดดขึ้นรถเมล์คันนั้น เจ้าของร้านมินิมาร์ทถึงกับอ้าปากค้างทึ่งในความแสนรู้ของมัน แล้วรีบตามมันขึ้นรถคันนั้นไป หลังจากรถวิ่งผ่านกลางเมืองออกไปยังชานเมือง เจ้าสุนัขหลังอานแสนรู้ก็ลุกจากที่นั่งเดินไปหน้ารถ มันยืนด้วยขาหลังและเอาขาหน้ากดกริ่งบนรถ เมื่อรถจอดมันก็ลงและเดินไปตามถนนจนถึงหน้าบ้านหลังหนึ่ง และเลี้ยวเข้าไป เจ้าของร้านมินิมาร์ทยังสะกดรอยตามมันอยู่ห่างๆ เช่นเดิม เมื่อมาถึงประตูหน้าบ้านที่ปิดอยู่ มันก็วางถุงไส้กรอกที่คาบไว้ลง แล้วถอยกลับมาตั้งหลักประมาณสองถึงสามเมตร จากนั้นก็วิ่งเข้าชนประตูเต็มแรง มันพยายามอยู่สองถึงสามครั้ง แต่ประตูก็ยังเปิดไม่ออก มันเลยเดินอ้อมตัวบ้านไปที่หน้าต่างบานหนึ่งที่ปิดอยู่ และเอาหัวโขกที่หน้าต่างหลายครั้ง แล้วก็เดินกลับมารอที่หน้าประตู สักพักประตูบ้านก็ถูกเปิดโดยเจ้าของสุนัขเป็นผู้ชายหุ่นล่ำบึ้ก ซึ่งพอเปิดประตูเสร็จเจ้าของสุนัขก็เตะและตะโกนด่าเจ้าสุนัขแสนรู้ตัวนั้นทันที ถึงตอนนี้เจ้าของร้านมินิมาร์ททนไม่ไหว เขารีบวิ่งไปห้ามเจ้าของสุนัข พร้อมกับถามว่า คุณเตะมันทำไมกัน มันเป็นสุนัขสุดอัจฉริยะเท่าที่ผมเคยเห็น เจ้าของสุนัขตอบสวนทันทีว่า คุณว่ามันฉลาดนักเหรอ เชอะ รู้ไหมว่านี่เป็นครั้งที่สามในรอบสัปดาห์นี้นะที่มันลืมเอากุญแจบ้านติดตัวไปด้วย โดย คุณรไววุฒิ สุขสันติวงศ์ เมื่อผู้เขียนได้รับฟังนิทานเรื่องนี้ครั้งแรก เกิดความคิดและความรู้สึกเหมือนเจ้าของร้านมินิมาร์ทในนิทาน โอ้ สุนัขหลังอานตัวนี้เป็นสุนัขที่ชาญฉลาด และเจ้าของสุนัขทำไมใจร้ายกับสุนัขแสนรู้ตัวนี้เหลือเกิน แต่มาคิดดูอีกที แสดงว่าสุนัขตัวนี้ถูกฝึกฝนมาเป็นอย่างดีเยี่ยม และเจ้าของมันอาจจะตั้งมาตรฐานความสามารถของสุนัขไว้สูงมากด้วยเช่นกัน มาตรฐานเป็นเรื่องของการกำหนดคุณค่าหรือระดับขีดความสามารถในรูปแบบต่างๆ และมักจะแปลงออกมาเป็นวิถีหรือแนวทางในการปฏิบัติ เช่น ในบริษัทต่างๆ มักจะกำหนดเกณฑ์มาตรฐานของงานในแต่ละด้านอยู่ ถ้าเป็นโรงงานก็อาจพบมาตรฐาน ไอ เอส โอ เก้าพัน หรือ ไอ เอส โอ เก้าศูนย์ศูนย์หนึ่ง ทางรถยนต์ก็อาจเป็นมาตรฐาน คิว เอส เก้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ ทางสิ่งแวดล้อมก็อาจเป็น ไอ เอส โอ หนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์ศูนย์ หรือ หนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์หนึ่ง การผลิตยาก็ต้องมีมาตรฐาน จี เอ็ม พี ในสมัยที่ผู้เขียนรับราชการในมหาวิทยาลัยก็ต้องมีมาตรฐานการประเมินคุณภาพภายใน เป็นต้น กลับมาคิดถึงเรื่องมาตรฐานที่ใกล้ตัวที่สุดของเราคือ มาตรฐานชีวิต เช่น มาตรฐานการครองชีพ คือ รายได้ รายได้เสริม ธุรกิจหรือธุรกิจเสริม ดอกเบี้ย เงินปันผล และอื่นๆ มาตรฐานความเป็นอยู่ เช่น การดูแลสุขภาพของตนเองหรือคนที่รัก หลักประกันความเป็นอยู่ ประกันภัยหรือประกันสุขภาพ การช่วยเหลือสังคม และอื่นๆ หรือแม้แต่มาตรฐานการทำงาน เช่น การทำงานให้ได้ผลงานในระดับที่ดี หรือความมุ่งมั่นตั้งใจในการทำงานมากกว่าคนทำงานโดยทั่วๆไป เป็นต้น ถามว่ามาตรฐานชีวิตเหล่านี้ใครเป็นผู้กำหนด แน่นอนชีวิตใครคนนั้นต้องเป็นผู้กำหนดมันขึ้นมา มาตรฐานชีวิตของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน และไม่ก็มีและก็ไม่มีใครสามารถยัดเยียดมาตรฐานชีวิตให้ใครได้ แต่หากเราไม่เคยกำหนดมาตรฐานชีวิตบ้างแล้ว จะมีกลไกที่มาช่วยควบคุมและกำหนดมาตรฐานขั้นต่ำของชีวิตเรา ซึ่งเราอาจจะชอบมันหรือไม่ชอบมันก็ได้ เราเรียกกลไกนี้ว่ามาตรการชีวิต มาตรการชีวิตจะเป็นตัวบังคับและควบคุมเรา เมื่อไหร่ที่มีสิ่งนี้เกิดขึ้น ย่อมหมายถึงหนทางแห่งการเลือกของเราได้ตีบตันลงเรื่อยๆ และมักพบกับคำว่า ต้อง เข้ามาในชีวิตมากขึ้น เช่น ต้องไปตอกบัตรเข้างานให้ทันแปดโมงเช้า ต้องทำงานขั้นต่ำแปดชั่วโมงต่อวัน ต้องเป็นมนุษย์เงินเดือน ต้องหารายได้เป็นค่าเล่าเรียนลูก ต้องอยู่บ้านเช่า ต้องไปทำงานแม้ว่ายังเจ็บป่วย ต้องดูแลสุขภาพตัวเองด้วยประกันสังคม ต้องดูแลสุขภาพของคนที่เรารักด้วยโครงการ สามสิบบาทรักษาทุกโรค เป็นต้น เราเคยตรวจสอบมาตรฐานชีวิตของเราเองบ้างไหม เราควรพยายามตั้งมาตรฐานชีวิตของเราให้ดีขึ้นเสมอ อาจจะต้องใช้เวลา ใช้ความมุ่งมั่น และความพยายามในระยะเวลาหนึ่ง ผู้เขียนเชื่อว่าในไม่ช้าเราก็จะไปถึงระดับมาตรฐานชีวิตที่เราตั้งไว้ เมื่อเราไปถึงแล้วเราก็จะสามารถตั้งมาตรฐานชีวิตได้สูงขึ้น แต่ถ้าเราไม่เคยได้คิดกับมาตรฐานชีวิตของเราเลย เราจะพบว่าชีวิตจะเต็มไปด้วยมาตรการที่คอยตรวจจับและควบคุมเรา และมาตรการเหล่านี้นับวันจะทวีความรุนแรงกับชีวิตเรามากขึ้น